เพื่อนๆดูดอกนี้ อุ้ยดูสิไอ้ยายเพื่อนๆดูสิ สวยมาก สวยมาก เพื่อนๆครับ อ่า มันมี ฝนตกแล้วก็อากาศร้อนอบอ้าวนะครับอยู่ที่ ที่แถวที่ผมอยู่นี่มีมาประมาณแบบ สามสี่ วันแล้วนะครับผมแต่ว่าผมก็เคยเข้ามาดูเห็ดบริเวณป่าที่ผมหานี้นะครับผม มาเมื่อประมาณสองวันที่แล้วมันไม่มีนะเพื่อนๆนะ วันนี้ผมก็เลย เดินเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับผม ไอ้ที่นี่คือแบบสายตาสอดส่องนี่ <laughs> คือสายตาสอดส่องเห็นนะเพื่อนๆนะอาจจะไม่ได้มองกล้องเพื่อนๆอย่าถืออย่าสาอย่าว่ากันนะครับแต่ว่าผมจะให้เพื่อนๆดูอันนี้นะครับผม นี่นะครับ เพื่อนๆ เข้ามาเราก็ได้แล้วนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดตะไคร้หน้าเหลืองนะเพื่อนๆนะ นี่นะครับ นี่ มีคนเข้ามาอยู่นะแต่ว่าเหมือนกับ เหมือนกับ เขาก็คงจะเหมือนผมอะเข้ามาแล้วไม่เจอเขาก็เดินออกนะครับ นี่แล้วที่สำคัญไม่ได้เอาถังมาด้วยนะครับเอาแค่ถุงพลาสติกมาใส่นะเพื่อนๆ ไปไปกันต่อเก็บไปเรื่อยๆครับไม่รู้ว่าจะได้มากได้น้อยวันนี้ ขอให้ได้เยอะๆนะ ขอให้ได้เยอะๆให้ให้ได้สนุกๆให้เพื่อนๆได้หากันเนาะ เพื่อนๆดูดอกนี้ เพื่อนๆดูดอกนี้ครับโอ้โหดูสิไอ้ยะ นี่ ดูดอกนี้ครับ สวยมาก เพื่อนๆอันนี้คือ เห็ดข้าวตอกนะครับเห็ดข้าวตอกเราเห็นอีกแล้ววันนี้เห็นเห็ดข้าวตอกอีกแล้วนะครับ เห็ดข้าวตอกหรือว่าภาษาอีสานบ้านผมเรียกว่าเห็ดปวกไก่หน่อยนะครับพี่น้อง แต่ว่าบ่หลายครับไม่เยอะนะครับ นี่ครับเห็ดข้าวตอกกำลังขึ้นนะเพื่อนๆพรุ่งนี้ก็คงจะเก็บได้พอดีเลยครับผมถ้าเกิดไม่มีคนมาเห็นก่อนนะแต่ว่าวันนี้ยังไงก็ไม่มีคนเข้ามาแล้วล่ะครับเพราะว่ามันมืดแล้ว มันค่ำแล้ว ดูนี่สิ ดูสิ นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหม อันนี้เห็ดน้ำหมากหรือว่าเห็ดแดงนะครับ แต่ละพื้นถิ่นก็เรียกไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าก็ ความหมายก็คือเป็นเห็ดเดียวกันนะครับ นี่ เห็ดชนิดนี้จะขึ้นก็ต่อเมื่อมีฝนตก ชุกมากนะครับแล้วก็มีความชื้นสูงนะเพื่อนๆนะ โอ้ย คู่ขังกับบัไดเอามาพี่น้องเอ้ย ได้ใส่ถุงพลาสติกแล้ว อาจจะแบบต้องใส่ระวังนิดนึงเพราะว่ามันเละ ไปนะครับอันนี้ดอกหนึ่ง นี่ครับดอกหนึ่ง เพื่อนๆดูดอกนี้ อุ้ยดูสิไอ้ยายเพื่อนๆดูสิ สวยมาก สวยมาก อุ้ยดูสิ โอ้โห สวยมากครับสวยมาก แต่ว่า ทำไมเกิดแค่ดอกเดียว เพื่อนๆครับตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านแล้วนะครับนั่นแสดงว่าเราสามารถพูดเสียงดังได้แล้วเจ้นะครับเมื่อสักครู่นี้เราเข้าไปเนาะ เราพูดเสียงดังไม่ได้ครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างในบ้างหรือเปล่าหรือว่าไม่รู้ว่ามีคนอยู่ข้างในบ้างไหมครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับ นี่ โอ้ยดอกนี้ นี่ครับ สวยมากอันนี้สวยมากเลยครับเขาเรียกว่าเห็ดตะไคร้หน้าเหลืองนะเพื่อนๆนะ ไม่รู้ว่าแต่ละบ้านแต่ละพื้นถิ่นเรียกยังไงนะครับแล้วก็ นี่นะครับอีกดอกหนึ่งนะ ส่วนอันนี้นะครับเรียกว่าเห็ดแดงหรือว่าเห็ดน้ำหมากนะครับแล้วแต่ละพื้นถิ่นเรียกไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะคัด แต่ละ ชนิดออกไว้นะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้เรียกว่า อันนี้เรียกว่าเห็ดตะไคร้หน้าเหลืองนะครับ อันนี้เห็ดตะไคร้หน้าเหลืองนะครับเพื่อนๆถ้าอยู่ภาคเหนือกับโซนภาคเหนือโซนภาคอีสานนะครับถ้าเป็นเห็ดตะไคร้ตัวนั้นจะเป็น เหมือนกับเป็นตะเห็ดตะไคร้หน้าสีเขียวๆนะครับอันนั้น พอเวลาเราเอาไป ปิ้งนะครับผมเอาไว้ทำน้ำพริกอันนั้นคือหอมมากนะครับแต่อันเนี้ย จะมีความหอมแต่ว่าหอมอ่อนๆนะครับจะไม่ได้หอมแบบเหมือนโซนภาคเหนือกับโซนภาคอีสานนะครับ แล้วก็อันนี้เห็ดแดงนะครับเห็ดแดงเห็ดแดงจะขึ้นก็ต่อเมื่อแบบฝนตกแบบชุ่มๆฉ่ำๆนะครับแล้วก็อากาศอบอ้าวเนี่ยแค่ประมาณสองวันสามวันเห็ดนี้เขาจะขึ้นนะครับแต่เขามีข้อเสียอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดเขาขึ้นตอนเช้าตอนเย็นเขาจะแก่เลยนะครับเขาแก่เร็วมากนะครับผม แล้วก็ จุดที่เขาจะขึ้นนะครับจุดที่เขาจะขึ้นก็คือบริเวณที่มีใบไม้ทับถมกันหนาๆนะครับผมนั่นแหละคือเขาจะขึ้นถ้าเกิดใครที่หาแล้วก็ขยันเขี่ยนะครับผมรับรองว่าได้เห็ดอันนี้เยอะนะครับแต่ว่าผมเป็นคนนึงนะที่เวลาไปหาเห็ดตามป่านี่ครับผมผมจะไม่ค่อยเขี่ยนะครับ น้อยมากที่ผมจะเขี่ยเพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเขี่ยไปแล้วไปเจอดอกที่มันแบบสวยๆมันก็พังมันก็เละนะครับ หรือบางทีดอกเล็กๆยังไม่โตนะครับผมถ้าเกิดเราไปเขี่ยโดนมันมันก็ไม่โตแล้วนะเพื่อนๆนะ อาจจะเป็นผมก็เลยคิดว่าผมไม่เขี่ยดีกว่านะครับผมเดินไปเห็นแต่ดอกที่มันโผล่ขึ้นมาแบบเนี้ยเราก็จะได้แต่ดอกสวยๆนะครับดอกที่พอดีกินนะครับผม แต่การนี้อาจจะมีไม่กี่คนที่คิดเหมือนผมนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ก็ถือว่าแบ่งๆกันไปนะครับแล้วก็สำหรับป่านี้นะครับมันเป็นป่าเล็กๆนะเพื่อนๆคนก็จะมีเอ่อก็จะมีคนเข้าออกอยู่บ่อยนะครับผมก็จะมีคนที่รู้จัก คนที่เป็นคนพื้นถิ่นนะครับคนโบราณที่เขาจะเข้าตลอดเวลานะครับผมบางทีถ้าเกิดผมไปไม่ทันเขาเขาก็เก็บไปหมดนะครับผมอันนั้นก็ไม่เป็นไรถือว่าเราแบ่งกันนะครับผมโอเค เนี่ยแหละครับสำหรับวันนี้ได้มา แค่นี้นะเพื่อนๆนี่โอ้โห เนี่ยแหละครับโอเค แล้ววันพรุ่งนี้เราค่อยไปเก็บกันใหม่นะครับผมไปแล้วนะบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย